สวัสดีเดือนมิถุนายนนะครับทุกคน คือจริงๆต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยประเทศไทยเราคือเข้าสู่ฤดูฝนแล้วใช่ไหม แต่อากาศก็คือจะได้ก่อน ฮ้อนเวอร์ ฮะ ฮ้อนแบบ เหมือนซ้อมตกนรกแล้วหนึ่ง ฮะ แล้วคือช่วงนี้คือไปไหนไม่ได้เลย ไปห้างก็คือน่ากลัว ไปต่างจังหวัดก็คือไม่ได้เลย น่ากลัวมาก นะฮะ แล้วยังไงอ่ะ ให้อยู่แต่ห้องก็คือเหาะ เบื่อเวอร์ แล้วบวกกับช่วงนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นมีบางคนออกไป staycation ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่โรงแรมอะไรเงี้ย นี่ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าไปบ้างเว้ย ไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ย แบบหนีร้อนไปนอนโรงแรม เออ ดีไหมใช้ชื่อตอนนี้เลย หนีร้อนไปนอนโรงแรม ยังไงดีไหมงั้นเข้าเรื่องเลย <laughs> ตัดจบเร็วเวอร์น่ากลัวไหมก็คือเดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนายนเราจะหนีร้อนไปนอนโรงแรมกันนะครับ ไป staycation กันนะครับ นี่ก็ทำการจองโรงแรมไว้หมดแล้ว ทั้งสี่อาทิตย์เลย จองหมดแล้วนะ โรงแรมก็มีทั้ง สาม ดาว มีทั้ง สี่ ดาว มีทั้ง ห้า ดาว ก็คือถือว่า โอ้โห ครบทุกรสชาติเลย รสชาติว่ะ ครบทุกรสชาติเลยนะครับ ทีนี้มันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย ไปนอนโรงแรม มันน่าทำคอนเทนต์ไหมทำมันแบบพาดูโรงแรม พาดูห้อง พาดู facility ต่างๆ พาดูอาหารการบริการอะไรอย่างเงี้ย เอาม่วนน่ะ เอาม่วน เอาสนุก เอา joy นะฮะ งั้นนี่เลย เริ่มวันนี้เลยนะครับ อาทิตย์แรกของเดือนมิถุนายนนะ วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายนนะครับ เราจะออกไป staycation กัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปพักที่โรงแรมไหนกันนะครับ อันนี้พร้อมแล้ว พร้อมออกเดินทางแล้ว พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่โรงแรม อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไป และนี่ก็คือโรงแรมที่เราจะพักกันในคืนนี้นะครับ Siam at Siam Design Hotel Bangkok นะฮะ อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาตินี่เองนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไป เช็คอินเลยดีกว่านะฮะ
สวัสดีค่ะ เป็นสองหนึ่ง เจอกันนะ เช็คอินค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณ Nattapong
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปบนห้องกันวันนี้พักชั้น ยี่สิบ นะฮะ เมื่อกี้ตอนเช็คอิน ได้เป็นตัว voucher สองร้อย บาทนะฮะ เอาไว้ กินกาแฟกินอาหารเป็นส่วนลดได้นะครับ ไม่มีขั้นต่ำ เพราะที่นี่ชั้นชั้นล่างจะเป็นเป็นคาเฟ่ด้วยนะฮะ ก็พนักงานก็ให้มา voucher มา สองร้อย บาท นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ฮัลโหล ถึงแล้วชั้น ยี่สิบ นะครับ อ่ะ บรรยากาศเป็นยังไง ก็จะ มืดๆหน่อยเนาะ วันนี้ สองศูนย์หนึ่งสองก็ไป บนทางเดินแห่งความฝันนี้ นะ อ่ะ นี่เจอแล้ว นะ ยังไง ห้องมันยังไงแม่ โอ้โห ดูสิ เริ่มจากอะไรก่อนดี อ่ะสีสันมีความเป็นแบบยังไง ไทยๆเนาะ มีความเป็นเอกลักษณ์นะ เออสวยอยู่นะ เอาจริงแบบผนังสวย อ่า เออ ยังไงก่อน เอามีทีวี โซฟาก็คือสีแดงเบอร์ อ่ะดูวิวสิ วันนี้ได้วิวไหน วิวอะไร ยังไงแม่ อ๋อ วิวได้อยู่นะแม่นี่เป็นสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ เป็นสนามกีฬาแห่งชาติ นี่เป็นถนนพระรามหนึ่ง นะฮะ โอ้ วิวได้อยู่เนาะ เป็น city view นะครับ อ่ะ พาไปอย่างอื่นต่อสิ อ่ะถือได้ ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้นะ ไปดูห้องน้ำก่อน ประเด็นคือพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นยังไง นี่คือห้องน้ำ เออ ยังไงอะแม่ ที่ห้องน้ำก็แอบแอบ เหล่ากู่อยู่นะ เออ ช่องนี้คือยังไงก่อน มีอะไรให้บ้างเนี่ย มี dental kit ต่างๆนะฮะ ที่สุดคือนี่ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้คือเปิดออกไปก็คือยังไง ใช่ เออว่าอยู่เวอร์ นะ น่ากลัว น่ากลัวมาก อ่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของห้องนี้นะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะฮะ เย้ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในส่วนของคาเฟ่ของโรงแรมนะฮะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการรับประทานอาหารเช้าด้วยนะฮะ พอดีเมื่อกี้ลืมว่าได้ voucher มา สองร้อย บาท ก็เลยอ่ะ ว่างๆลงมาใช้ voucher นะฮะ ก็เลยสั่งมาเป็นเบาๆนะฮะ เป็น Banana Smoothie Yogurt แล้วก็ French fry นะครับ ชิมชิมคาเฟ่นะครับ ชื่อของคาเฟ่ที่นี่ อ่ามา นั่งกันได้นะครับจอยๆ อ่ะโอเคนะครับ เราก็ได้ดูบรรยากาศคร่าวๆของห้องนี้ไปแล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟิตเนสก็ปิดใช่ไหมครับสระว่ายน้ำก็ปิด rooftop ก็ปิด ก็ไม่สามารถใช้บริการได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอาหารเช้าอ่าในส่วนของอาหารเช้า พนักงานก็แจ้งไว้ว่ามีอยู่สองสองซอยว่าสอง choice ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือเราสามารถออเดอร์อาหารแล้วก็รับประทานอาหารบนห้องนะครับ พนักงานก็จะขึ้นมาเสิร์ฟให้บนห้องตอนเช้า หรือ สอง ก็คือเราก็สามารถลงไปนั่งทานข้างล่างได้ตามปกติเลย นะครับงั้นจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูพรุ่งนี้ว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เตียงจะเป็นยังไงนะมีคนอยากดูเตียงว่าเตียงสบายนุ่มสบายไหมหมอนจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ งั้นเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับทุกคน โอ้โห สภาพหน้าคือยังไงก่อนมาได้เลย หน้าที่ไร้เครื่องสำอางนะปกติไม่เคยหน้าสดออกสื่อขนาดนี้นะ อันนี้คือพลีชีพมากเลยเนาะ <laughs> โอเค เรามาดูกันในเรื่องของเอ่ออะไรนะหมอนแล้วก็เตียงใช่ไหมฮะ คือหมอนเนี่ยก็ เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปนะครับ เป็นมาตรฐาน แต่ว่าเนี่ยเป็นคนไม่ชอบหมอนโรงแรม เพราะว่า ดูดิมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มเกินพอนอนแล้วก็จะปวดคอ ถึงแม้จะเอาไปซ้อนกัน แบบนี้มันก็จะสูงเกินนะครับ ก็คือเออบ่ได้เลยทุกที่นะฮะ ส่วนเตียงนะครับ เตียงที่นี่ นี่มีความรู้สึกว่าเตียงของที่นี่แอบแอบแข็งไปนิดนึงนะฮะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล ไม่สามารถตัดสินได้ว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เรื่องของทีวีนะครับ ทีวีก็จะมีช่องช่องธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็จะมีช่องเคเบิล แต่จะไม่มีฟังก์ชันของ Netflix แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหมอนเตียงแล้วก็ทีวีนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้จะแปดโมงแล้ว งั้นเดี๋ยวเรา ลงไปดูอาหารเช้า ลงไปรับทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ เรา ลงมารับทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ เรามาดูกันในส่วนของอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าที่นี่จะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะฮะ แต่จะเป็นเซตให้เลือก มีอยู่ สาม เซตด้วยกันก็คือเซต American Breakfast นะครับ เซตที่ หนึ่ง เซตที่ สอง จะเป็นเซตข้าวต้มนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเครื่องเคียงได้ สาม อย่างนะฮะ ก็เซตที่ สาม จะเป็น เซตโจ๊กนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าห้องซื้อไว้สำหรับ สอง คนก็สามารถสั่งได้ สอง เซต แต่ถ้าซื้อไว้คนเดียวก็สั่งได้แค่เซตเดียวนะครับ จะไม่สามารถขออาหารเพิ่มได้ ได้คนละ หนึ่ง เซตเท่านั้น แต่ในส่วนของชากาแฟและเครื่องดื่มสามารถขอเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ และนี่คือบรรยากาศคร่าวๆของห้องอาหารนะฮะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เช้านี้เราสั่งเป็น American Breakfast นะครับ ก็คือจานใหญ่มากแม่ ดูสิ จุกๆเลยนะฮะ American Breakfast ที่นี่ นะครับ แต่เนื่องจากซื้อห้องไว้สำหรับ สอง คนนะครับ แต่ว่ามาคนเดียว เราก็เลยขอสั่งเป็นเซตข้าวต้มเพิ่มนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงเอาเป็นกุนเชียงนะครับหมูหยองแล้วก็มีติ่มซำนะครับ แล้วก็จะทุกเซตจะเสิร์ฟพร้อมกับสลัดผักแล้วก็ผลไม้นะครับโอ้โห มื้อนี้จุกแน่ๆนะครับ อ่ะโอ้โห เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการ Staycation ในอาทิตย์แรกที่โรงแรม Siam at Siam Design ยังไงแม่ joy ไหม คือต้องบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมสี่ดาวนะครับ แล้วก็มี สอง สาขาด้วยกันก็คือที่กรุงเทพละหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่พัทยานะครับ เป็นไงคะทุกคนได้ดูบรรยากาศโรงแรม บรรยากาศห้อง ได้ดูอาหารการบริการ satisfy ไหมครับ นี่ satisfy มากเลยนะ เพราะถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป นะฮะ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พักก่อนที่สถานการณ์ปกติไม่มีโควิดเนี่ย โรงแรมนี้ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ แต่พอมาช่วงนี้เนี่ยราคาก็ลดลงนะครับ นี่ก็ได้ห้องนี้มาในราคาแบบแหลกปุดซอยร้อยกว่าบาท อ่า ก็ถือว่าสุดคุ้มอยู่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับ และฝากติดตามด้วยว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปโรงแรมไหนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย